ฮัลโหล สวัสดีด้วยครับ ตอนนี้กำลังกำลังอยู่ในเกม Daybreak นะฮะ อ่า สักครู่นะฮะ
เยิบ
ไม่ใช่
อ่า
ฮะ
ครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อ่า
รามคำแหง
เออ
คลิกที่ไกด์เพื่อดูที่ที่ท่านต้องการจะไป
วี ไอ พี
ต้องขออภัยด้วยนะฮะ คลิปอาจจะหายบางท่อนบางตอนนะฮะ
พี่ไปเลยว่าฮะ
คุณเร็ว
เกมนี้มัน
คุณเร็วสี่นี่เนี่ย
เกมนี้มันขัดข้องนะฮะ
ไปเร็วฮะคุณดง
แป๊บนึงสิครับ คุยเวลก่อน
เดี๋ยวคุณก็ไปเลเวลห้า
เอาหน้าอัพ
อ่า ห้าแล้ว เอ้ย ยังสี่อยู่
กำกระโดดมาว้าไปไหนเนี่ยโอเคกลับมาที่เดิม เอากำ หายไปไหนเนี่ย
ผมหายตัวได้ ไม่เชื่อเหรอ
ไม่ไม่เชื่อผมยังเห็นคุณเดินอยู่นี่เลย
เหรอครับ
ใช่
นี่ข้าวต้มบ่มึงเนี่ย
โอ้
อ่าคุยอ่ะ ไม่ชอบอย่างนี้เลย
เอา
กดออกอ้าอ้าโอเค ครั้งนี้หาแล้วนะ โอเค ดี ดีมาก spacebar สองครั้ง อ้าว แล้วคุณอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
ฮัลโหล คุณเว็บ
ผมอยู่ผมอยู่ตรงน้ำพุ
ผมเข้า dungeon แล้วอ่ะ
ไหนรอผมด้วยดิ
โอ้ monster มาแล้วเนี่ย ตั้งท่าก่อน
เอ่อเดี๋ยวนะ
เอ้ย
อยากรู้ว่าคุณอยู่ไหน
เอ้ย อยู่ข้างในอ่ะ มันตีกันได้หรือเปล่า
แท็บออฟ อืมกดยังไงเนี่ยไปหาเพื่อน
เอออ่าฮะ
ไม่กดแมปดูได้นี่หว่า
ต้มเอาไว้ปานใด
ทำไมผมไม่เห็นคุณเลย
ก็บอกมึงวันบ่
ปัดปะโถ
บอกมึงกับเคิงเสีย โอ้คันบอกมึงกับเคิงก็เสียบสิซ้ำหูมึงเกินแท้
อ่า ผมทำ quest เสร็จแล้วนะ
ฮะ
ทำ quest เสร็จแล้ว
โอเคคุณตาม quest มาเลยดิ ผมไป quest ของเลเวลห้าแล้วเนี่ย
ผมก็มา quest แล้ว
เอ้ยตัวคล้ายๆลิซ่าดเลยอ่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้
นายนายสวัสดี
เออเออ เกมนี้มันน่าจะจอยกันได้นั่นแหละ double
อู้สนุกสนุก สนุก
kill double kill ภารกิจสำเร็จ ก็อ๋อ
ผมชอบเกมแนวนี้นะ
แล้วครับ มัน
ใช่
ผมหาให้คุณโดยเฉพาะ
yeah เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อะไรกัน
ชอบตั้งแต่เปิดหน้าเกมหมดเลย
<laughs> คุณอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่ารอบกัดสิลูกนี่เลย
คุณยังไม่ออกเหรอ
มันเลยฮะกำลังปั๊ม ปั๊ม
มันอินจอยยังไงกันนะ
ฟาร์ม monster มันจะเก็บเวลให้เราไหมเนี่ย
เอ้ย คุณเข้าปาร์ตี้หรือยังอ่ะ เออแป๊บนึงนะ ปาร์ตี้มีแล้ว
แล้วแล้วคุณกับผมจะอยู่ไหน
เดี๋ยว ตั้งชื่อว่าอะไรดี
เนี่ย
เออดีๆว่าเจ้า
อ๋อตีไม่ได้อ๋อตีได้
อ่าโอเค ไอ้นี่
เออชาแมนบิน
ก็ชื่อใส่เตียงได้ในการเท่
เรียบร้อย หลายตัว
ติดตั้งที่เลย อ่า อ่าแล้วก็ไป ฮัลโหลอยู่ไหนฮะ
ฮะ
อยู่ไหนฮะ
ผมอยู่ตรง จุดฟาร์มอะฮะ
จุดกลาง
เลเวลห้า
อ๋อเอ้ยใครว่าเดินผ่านเมื่อกี้
ผมว่าเปล่า
ว้าว
อยู่ตรงประตูฮะผมรออยู่ตรงประตูแล้วอะไอ้ประตูฟ้า
เกมหลัก เมื่อกี้ผมเห็นคุณเล่าแต่ผม อ๋อ
เอ๊ะอะไรเมื่อกี้ อ๋อเก็บได้เหรอเนี่ย เนี่ยก็รีบโกยเลย ไอ้ไข่ได้ไข่คุณดงด้วย
เอ้ย
อย่างนี้ต้องเอาไปต้ม กินไข่คุณดงกันเถอะ โอ้เก็บให้ครบเจ็ดครั้งเลยเหรอ
คุณเว็บแป๊บนึงมา
ฮะ
มายืนใกล้ๆไข่ก่อน
ภารกิจสำเร็จ คลิกที่
อ้าว
อะไรนะ
ภารกิจเพื่อทำให้ภารกิจเสร็จสิ้น
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ผมโดไข่คุณดงเนี่ย
พ่อ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่บอก
เมื่อกี้เห็นขวดเลือด ให้หน่อยบุม เรียบร้อยได้ขวดเลือด
คุณโดของผมไป
เยี่ยม
ผมจะไปเล่นตัวใหม่
โอ้โห
ลงทุนลงทุน
ไหนเนี่ย ไปเลย โอ้โหสรุปผมต้องจัดการใช่ไหม ปัดโลด้า
ปรับหลบ
คุณให้ผมจัดการตัวใหญ่ใช่ไหม โชะ
ทำไมไม่เห็นของ
ไม่มีของเลยเหรอ
drop เลย
เพราะว่าผมโดไปหมดแล้ว
อัทอ
เยี่ยม อ่ะเชิญฮะ
แป๊บนึงต้องเข้าอย่างสง่า
<laughs> เข้าอย่างสง่า
เฮ้ยทำไมออกไม่ได้ คุณเวฟ
โอ้โห
จะดูทำไม
ก็ผมดูอยู่
ก็ไม่ก็ไม่อยากดูอ่ะ
<laughs>
อู้
ภาพมันสวยดี คุณมาจัดการสิ ผมเคลียร์ลูกน้องก่อน เวลาคุณฆ่าได้ของเป็นของผม
แน่
เยี่ยม นี่ต้องช่วยซะหน่อย
เฮ้ย
เรียบร้อย
ไปไกลๆเลยครับ ไปไกลๆครับ
ของอยู่ไหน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 เฮ้ยหล่นแล้ว
เฮ้ยอยาของผมตามผมบ้าง
วิ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว ผมให้คุณแหละ สงสาร
แน่ อย่าให้ถึงทีผมนะ
<laughs> ไงต่อฮะ สองหนึ่งศูนย์อะไรอ่ะ ได้กล่อง
ทำไมไม่ดับของเลยอ่ะ
ได้
ปะโถ
ไม่รู้เหมือนกัน กล่องถุงมือสร้อย อันนี้อาจจะได้สุ่มอีกครั้งก็ได้ ไหนใครได้ ผมได้ เอ
เหรอ
อ่ะคุณได้อะไร
อัพเลเวล
ไม่บอก
เดี๋ยวไปรอดูก็ได้ <laughs> คุณก็ได้เท่ากับผมนี่
ไม้กวาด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 
มาสุ่มกัน คราวนี้ผมต้องได้ของดีแหละ
ไม่เอา
เอ้ย เอ้ย อู้ได้กล่อง
ได้อะไรน้อง น้อง
ได้กล่องพี่
กากอะน้อง
เอา หยาม ไหนดูดิ เอาคุณดงหาย
นั่นนั่นนั่น
แป๊บหนึ่งนะ เปิดกล่องก่อน เอ้ย ได้ขี้ เอ้ย ได้คีย์
ทำอะไรได้
กล่องนี้ก็เปิด
ผมได้กุญแจ มันคือขี้ เอ้ย มันคือคีย์
ภารกิจสำเร็จ คลิกที่ภารกิจเพื่อทำให้ภารกิจเสร็จสิ้น
ออกจากดันเจียนแล้วเหรอ แล้วผมไปภารกิจผมก่อนนะ
เก็บ
อ๋อ ให้เก็บไอ้นี่เหรอ
เล่นจนเวลตันเลยเปล่าหรือว่า
มันทั้งเก็บ
โอ้ เวลตันก็ดีนะ
<laughs>
เกมนี้ผม เกมแบบนี้ผมได้เล่นเรื่อยๆ
เหรอ
อ่า ผมชอบ
ทีเกมแบบสองสองมิตินี่ไม่เล่นเลยนะ
ใช่
โอ้ผมชอบสไตล์สองมิติ
<laughs>
ดูที่ฆาตกร แล้วก็นักลอบวางเพลิงนั่นสิ
โอ้ เกือบหลุดปาก
ฮะ <laughs> เสียงอะไร
<laughs> เกือบจะด่า เอ็น พี ซี แล้ว มันมันบอกว่าผมไอ้นี่เป็นโจรนัก อะไรวางเพลิงสักอย่าง
โจรวางเพลิง เป็นฆาตกรเหรอ
ผมเกือบด่า เอ็น พี ซี แล้ว
อ๋อ
<laughs>
เนี่ย
รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุสิบสามปีขึ้นไป
โอ้โหการผสมพันธุ์ครั้งใหญ่ของสัตว์
<laughs>
<laughs>
เอ้ยอ๋อ มันมันมัน วิ่งแล้ว คุณเว็บอยู่ไหนอ่ะ
คุณอยู่ไหนเหรอ ฮะ
คุณเว็บอยู่ไหน
โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมานะคุณโดงผมเอาขยะไปทิ้งก่อน
ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง โอเค
ภารกิจสำเร็จ คลิกที่ภารกิจเพื่อทำให้ภารกิจเสร็จสิ้น
อ่านะฮะ เกมนี้โหลดกันไม่ถึงชั่วโมงเลยนะ โอ้คุ้มจริงๆ แต่ ไม่คุ้มอยู่อย่างหนึ่งของโดนโดไปหมดไม่ได้เลย อ่า ตอนนี้ก็ต้องรอคุณเว็บนะ ทำล่วงหน้าไปก่อนเลย
วันนี้เป็นวันพ่อ
ข้าฉลาดหรือ
ข้า พ่อข้าจนวันตาย
อะไรปันตายไม่รู้จัก เจ้าฉลาดที่สุดข้าเห็นมันข้าไม่รู้ข้าเห็นมัน
น่ารัก
ข้าไม่รู้ ประเด็นต้องชมใช่ไหม
วันนี้เป็นวันพ่อ
อ่าข้าไม่น่ารักหรือ
ข้า พ่อข้าจนวันตาย
อะไรปังตายปังตรงปังตายไม่สน คนน่ารักในโลกนี้ เสียคำรามจัง เอ้ยสิงโต ข้านี่ไรประโยชน์จริงๆถึงจะปล่อยให้เจ้าทำห้องพัก อ่าเป็นเด็กที่น่ารักที่สุดในโลกต้องชมนะโอ้ที่สุดในโลก
พ่อ ข้า
ที่
พ่อข้าจนวันตาย
ที่ โอ้ไม่โอ้เจ้าโมโหที่สุด อ่า
วันนี้
ไปเรียบแล้ว ภารกิจ
ภารกิจสำเร็จ
สำเร็จ
คลิกที่ภารกิจเพื่อทำให้ภารกิจเสร็จสิ้น
ภารกิจ อ่านะฮะ
อะไรเกิดขึ้น
แล้ว อ๋อ หาหาเมียเสร็จสิ้นครับ
อ๋อ <laughs>
เมื่อกี้คุณไม่อยู่ผมได้เมียตั้งหลายคนฮะ
ไม่รอผมเลยอะ
อ่า อ่าผมทำ quest รอก่อนหน้าคุณอีก ได้
<laughs> อ๋อไอ้นี่นี่เอง
เฮ้ยไฟอะไฟไฟอะไฟเจอคนบวก อ๋ออ๋ออ๋อบวกบวกเหรอ คุณมาตรงที่
ผมเจอฆาตกร
คุณมาที่หน้าวาร์ปดิครับเออเดี๋ยวคุณกลับมาเนี่ย
แป๊บหนึ่ง ผมกำลังไปตามภารกิจ เดี๋ยวผมมานะ
อ่าแน่แน่เอาไฟหนีสกาโปกจาก มาไฟแล้วหนีไปเถอะ ครับ อ๋อวิ่ง ทะลุมิติ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย เจ้าไม่รู้มาแล้วข้าเป็นใคร ปุ๊บเดี๋ยวเรียก monster ก่อนปรับอย่าพึ่ง ข้านี่ เดี๋ยวไม่ตรง อี อี มันไม่ตรงอะไรอะไรเดี๋ยวไฟเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนโยสิบสองไฟไปทั้งหมด รู้สึกหลุดสาวแล้ว อ่าข้าเนี่ยแหละคือราชาที่นี่ จงก้มหัวให้ข้าซะ ตึกกระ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 ตึก ฮัลโหลคุณเว็บ รู้สึกจะไม่อยู่นะฮะ เราก็ต้องมาหากิจกรรมโอ้โหลมเย็นเหลือเกิน อันคือคือ ติดติดติด อย่า ที่ที่ไม่เห็นแล้วคือว่าถืออาวุธเนี่ย น่าจะไม่เห็นโอเคช่วยได้เยอะเลย ว่าไงนะเจ้าจะไปกับข้าเหรอ เจ้าฆ่าพ่อข้าข้าจะฆ่าพ่อเจ้างำ
ฮะ ฮะ
งำ
อะไรใครฆ่าใครฮะ
งำ กำลังกินคน อ่า
คุณฆ่าใคร กินค่ะกิน
เมื่อไหร่คุณจะมา
คำหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยเอออันใหญ่ อันใหญ่
อ่านแผนที่ก่อน
อันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่อ๋อผมทำเสร็จเรียบร้อย
ล็อกภารกิจสำเร็จ
เฮ้ย คุณฮะ อยู่ไหนฮะ ผมกำลังขี่เรือ
ผมอยู่ตรงไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปละ
อ่า มาให้ขย้ำซะดี
เอา อ๋ออ๋อแหลกเอาโอ้โห เดี๋ยวผมทะลุทะลุได้
ๆอ่า คุณไม่ใช่เสือ
อะไร
คือมานี่
ของผมอะไรเอาผมเห็นคุณละ
ครับ ครับ
เออผมต้องลงก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ครับ พี่ฮะ รู้สึกลมเย็นนิดกว่าเดิมไหม คุณเว็บ
<laughs>
ลมเย็นกว่าเดิมอ่ะ
ใช่
เอามาจะไป
คุณอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังคุณอ่ะ
เอา
ไป
ผมไปแล้ว
อ้าวไปไหนไม่รอกันเลย
แป๊บนึง ตัวนี้มันคุ้นๆไหม
มันในอวตาร
เออ
คุณเอฟดูคุณเอฟดูข้างหลังนะ
ฮะ อะไร
ลมเย็นกว่าเดิม
อ๋อ เฮ้ยเพิ่ง เฮ้ยคุณคุณดง
อ่ะ
คุณเอาไอ้
ตีไว้เหรอเอาตีไว้
ไอ้แมวตัวนี้ที่มันเดินตามคุณอะ
อะไรนะ
ฮะ
เหรอ
ไอ้แมวตัวนี้อะเอาออกมาไงอะ
ไอตอนนี้เหรอ
อ๋อผมเอาออกมาได้ละ
มันไม่ใช่แมวมันคือลูกของนาเนียเจ้ารู้หรือไม่ มันเพิ่งคลอดลูกมาเมื่อวาน
ไม่รู้
เฮ้ย สัตว์เลี้ยงของเจ้าอย่าบอกนะว่าเจ้าข่มขืนมัน เจ้าถึงคลอดลูกมาตอนนี้เมื่อกี้
โอ้ my god
คุณข่มขืนตัวอะไรวะ รู้สึกเหมือนเสือ เฮ้ยไฟเปล่านาเนียนะเฮ้ย ไม่กลัวหรอก
มันให้เราตอบคำถามอะไรเนี่ย
อ๋อ อันแรกฮะตอบข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่ง
ข้อสองตอบข้อ สองฮะ
ข้อสามอ่ะ
ข้อสามตอบข้อ สามครับ
สาม
ทำไมคุณไม่ใช้สมองอะครับ
รอคำตอบ
<laughs> ไอ้ ไอ้ขยุ่ม ไอ้นี่นี่ไงนี่ไง
เรียบร้อย
ไอ้นี่นี่ อ๋อโอ้โห คุณวิ่งดีๆไม่เป็นหรือไงฝากรอยเท้าเอาไว้ ฝากรอยเท้าเอาไว้
<laughs> ร้องเป็นเพลงเลย อ่ะคุณคุณไปไหนมานี่มานี่
อ๋อคุณดูดูนี่ดูนี่ ขี่กระทิง
อะไร
ว้าวอ้าว
โอ้ยเฮ้ยเจอเสียบ ลองมั่ง
ว้าวโอ้
อุ้ยกระโดดไกลมากเลยตัวนี้
บินได้ด้วย
เออมันบินได้นะ
คุณเวฟมาเดินมากระโดดตรงนี้ดิ
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
ทำไม เอาคุณหาย
ข้างบนอ่ะ เดินมาตรงประตูดิ
ตรงประตู
ดูไหม เดินไปไหนแล้ว
ไหน
ข้างหลัง
ไหนวะ ข้างหลังอ้อ
ว้าว
ตกใจหมดเลย
คุณดูนะ ผมบินได้
ผมบินได้
ว้าว คุณลองกระโดดลงดิ
<laughs> ฮะ
คุณเวฟ คุณเวฟ
ฮะ
ผมมีวิธีไม่ให้เห็นนี่นี่ด้วย ไม่ให้
ไม่เห็นอะไรฮะ
ไม่ไม่นี่ แบบ ลมไม่เย็นอ่ะ ผมมีวิธีแบบลมไม่เย็น
อ๋อ
เอ้ยไม่เย็น เอาร่มมาบังเอาร่มมาบัง
ยังไงฮะ
ไม่เห็นหรอก
เหรอ เพราะว่าเก็บลมไปก่อน
ทำไมฮะ
มันจะได้รู้สึกดีขึ้น
เหรอครับ
ได้
ไม่ฮะอ้าว
ผมไปแล้ว
หากรอยเท้าเอาไว้
ผมอยู่กับไอ้ฆาตกรอะ
ไอ้ฆาตกรโรคจิตเดี๋ยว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 
อะไรนักวางเพลิง อ้าวคุณก็ทำภารกิจนี้เหรอ
ก็ภารกิจหลักไงเงี้ยโอ้โห
อ๋อ
ขย้ำมันเลยโอ้โหขย้ำมันเลย อ่า อ่า ไปดีกว่า
รอผมด้วยดิ
รู้สึกนักเวทมันในนี่นะ มันจะเป็นมานักเวทอะ สัตว์สัตว์ขี่อะ
เหรอเอ่อแป๊บนึงนะคุณดง
เฮ้ย อีโกน่า โอ้โหวิ่งไปก่อนได้ไงแป๊บนึงแป๊บนึงวิ่งไปก่อนเลย รู้หรือไม่ข้าคือราชาของเจ้า เจ้าจงดูชุดเหล่าทหารกล้าทั้งหลาย มีแค่หกคนเถอะ เสื้อข้างในฮะตัวสีม่วงนี่ฮะสีม่วงเหมือนกันฮะ ข้าคือ เจ้าชายนะฮะ จงหลบทางให้ข้าซะดีๆ กดอะไรคนเดียวฟ้า อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่ อ่าลงเพียงไม่เปิดนะฮะสวัสดีนะฮะ แป๊บนึงบอก นี่ฮะต้องแปลงโฉมก่อนปิดนะฮะสวัสดีครับ อ่าแล้วก็สวัสดีแทนจิตด้วยนะฮะ สวัสดีค่ะอ่าโอเคนะครับ